สวัสดีครับท่านผู้รู้ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ และท่านผู้แสวงบุญ วันนี้ทางสำนักผามังกรหลับ เราก็จะให้ความรู้เบาๆในทางบุญกุศล ในทางพระพุทธศาสนานะครับ พอหลังจากออกคลิปธรรมะลึกๆแล้ว ต่อมาก็จะผสมส่วนที่เบาๆ ให้ท่านผู้รู้ผู้ใคร่ในการแสวงบุญทุกท่าน ได้นำไปเป็นข้อคิดพิจารณา เพื่อจะนำไปประพฤติปฏิบัติในโอกาสต่างๆนะครับ วันนี้เราจะขอแนะนำหลักการอุทิศส่วนบุญ และบทอุทิศต่างๆนะครับ คือหลักการอุทิศส่วนบุญเนี่ยท่านจัดไว้ในเรื่องในบุญด้วยนะครับ ในการเป็นบุญของผู้อุทิศด้วยนะครับ หลักการก็คือรูปแบบ หรือวิธีการทางกายวาจาใจนะครับ คือรูปแบบนั่นเองนะครับ ส่วนการอุทิศก็คือการสละให้ การยกให้ในสิ่งที่มี ในที่นี้ก็หมายถึงบุญนะครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับ คือให้ในลักษณะที่ไม่หวงไม่เสียดายนะครับ บุญที่เรามีเนี่ย การอุทิศให้ผู้อื่นก็คือให้โดยในลักษณะไม่หวงไม่เสียดายนั่นเอง ส่วนบุญก็คือความดีที่เราได้กระทำไว้แล้วนะครับ ความดีที่ได้กระทำไว้จะเป็นอย่างเดียวหรือหลายอย่างก็ตาม การกระทำทางกายวาจาใจในกุศลกรรมบท10นั่นเอง กุศลกรรมบท10ก็คือกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรม3ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม กายกรรม4ก็คือเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ มโนกรรม3ก็คือไม่นึกอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขา เห็นถูกทำนองคองธรรม อันนี้เรียกว่ากุศลกรรมบท10ประการ และในบุญกิริยาวัตถุอีก10นี้เรียกว่า ลักษณะของบุญที่จะเกิดขึ้นทางกายวาจาใจนะครับ คือจากกุศลกรรมบทแล้ว ก็มี บุญกิริยาวัตถุ10อีกนะครับ บุญกิริยาวัตถุ10ก็คือการให้ทานในข้อที่1ข้อที่2ก็คือการรักษาศีล ข้อที่3ก็คือการเจริญภาวนา ข้อที่4ก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ข้อที่5การขวนขวายในกิจที่ชอบ ข้อที่6ก็คือการให้ส่วนบุญนี้แหละครับ ข้อที่7คือโมทนาส่วนบุญ ข้อที่8ก็คือการฟังธรรม ข้อที่9การแสดงธรรม ข้อที่10การทำความเห็นให้ตรง ให้ชอบนั่นเองนะครับ เหล่านี้ท่านเรียกว่าความดีที่เราได้กระทำ จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างก็ตามนะครับ จากนั้นก็ได้ทำการอุทิศให้ผู้อื่น หรือสรรพสัตว์อื่น ในลักษณะไม่หวงแหนไม่เสียดายนะครับ คือทางกาย เราก็มีกิริยาอาการที่สุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางวาจา ก็คือเปล่งวาจาออกไป คำเปล่งวาจาออกไปก็คือคำอุทิศส่วนกุศลนั่นเองนะครับเราจะบอกในลำดับต่อไป ส่วนข้อที่3นั่นคือการ ตั้งจิตใจนะครับ คือให้ความรู้สึกเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ และ การนึกน้อมไปสู่สรรพสัตว์นั้น คือมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งให้เกิดความรู้สึก เมตตากรุณาขึ้นที่ใจ ข้อที่สองก็คือนึกน้อมไป นะครับไปสู่สรรพสัตว์นั้น คือนึกไปด้วยเจตนาอันกล้า เจตนาอันกล้าก็คือนึกไปโดยเจตนาอันคมชัดนั่นเอง ท่านเรียกว่ามโนมยิทธิขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ คือนึกไปมโนภาพให้เห็นเป็น ชัดๆนั่นเองนะครับจากนั้นก็พร้อมกับเปล่งวาจาคำอุทิศส่วนบุญกุศลต่างๆวันนี้เราจะมีตัวอย่างคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับ ให้กับสรรพสัตว์ต่างๆซึ่งเกิดจากความมีเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ จากนั้นก็มีจิตใจนึกน้อมไปสู่สรรพสัตว์นั้น จากนั้นก็เปล่งวาจา ออกมาด้วยคำอุทิศ ด้วยพฤติกรรมหรือกริยามารยาททางกาย อันสุภาพอ่อนโยนดีงามนั่นเองนะครับ บัดนี้เราจะ แนะนำนะครับ คำอุทิศ บุญกุศล ไปถึงบิดามารดา นะครับ ข้อที่หนึ่ง คือคำอุทิศบุญกุศลไปถึงบิดามารดา ว่าดังนี้ครับ อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร นี่คือคำเป็นภาษาบาลีนะครับ แปลเป็นภาษาไทยว่าขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญนี้เถิด นี่คือคำอุทิศ บุญ ถึงบิดามารดาในข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สอง คำอุทิศ ส่วนบุญให้แก่ญาติมิตร ว่าดังนี้ครับ อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย มีคำแปลว่า ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติ ทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีส่วนแห่งบุญ นี้เถิด ต่อมาข้อที่สาม คำอุทิศส่วนบุญไปถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์นะครับ ว่าดังนี้ อิทังเม คุลูปัชฌายา จริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุลูปัชฌายา จริยา มีคำแปลดังนี้นะครับ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญนี้เถิด ต่อมาข้อที่สี่นะครับ คำอุทิศ บุญแก่เทวดาทั้งหลาย ว่าดังนี้ อิทังสัพพะ เทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา มีคำแปลดังนี้นะครับขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข เถิด ต่อมาข้อที่ห้านะครับ คำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงเปรตนะครับ พวกเปรตอสุรกายเนี่ยจะได้หมดนะครับ ว่าดังนี้ อิทัง อิทัง ขออภัยนะครับ เริ่มใหม่นะครับ อิทัง สัพพะเปตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเปตา มีคำแปลว่า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขเถิด ต่อมาข้อที่ 6 นะครับ คำอุทิศแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าดังนี้นะครับ อิทัง สัพพะเวรีนัง ขออภัยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันที่ 6 นี้เป็นคำอุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับ อันที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 คำอุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวรว่าดังนี้ อิทัง สัพพะเวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเวรี คำแปลว่า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง จงมีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยเถิดนะครับ ต่อมาข้อที่ 7 คำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ว่าดังนี้ อิทัง สัพพะสัตตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพสัตตา มีคำแปลว่า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้าเทอญ อันนี้เราจะให้ตัวอย่างเจ็ดอย่างนี้ก็รอบด้านแล้วนะครับ คือคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ญาติกา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เทวดา เปรต เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็คือรวมหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นคำอุทิศนะครับ เพราะว่าคำบาลี เนี่ยเป็นคำเก่าแก่เป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์เป็นภาษาสวรรค์ก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นภาษาที่กำหนดขึ้น ในครั้งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ นะครับเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นจึง ภาษา ที่ใช้ในการสวดการอุทิศต่างๆจึงเป็นภาษาเดิม เรียกว่าภาษากลางสื่อสวรรค์ได้นะครับเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ เราก็เลยให้รู้ในภาษาบาลีคำแปลไทยด้วย ในการทำ อุทิศส่วนบุญนี้ จะได้บุญทั้งผู้ให้ ที่ท่านตรัสไว้ในบุญกิริยาวัตถุ10ข้อที่6นั้นน่ะ คือการให้ส่วนบุญก็จะเป็นบุญกับเราใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าการให้ส่วนบุญนั้นน่ะ เกิดขึ้นในใจที่เรามีเมตตากรุณาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะมีเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเล็งเห็น ดีชั่วบาปบุญคุณโทษของแต่ละสรรพสัตว์ ที่เกิดเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารทางกันดาร เกิดเข้าใจในวงจรของการเกิดตายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดมีความเมตตากรุณาขึ้นต่อสรรพสัตว์นั่นเอง เรียกว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ แล้วก็เป็นการละออกซึ่งกิเลส หลายประการนะครับเช่นโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาตนีเป็นต้น ก็จะบรรเทาเบาบางลงไปได้ ด้วยความเข้าใจ ในสรรพสัตว์นั่นเองนะครับท่านจึงว่า ข้อที่6ในการให้ส่วนบุญน่ะเป็นบุญ ของเราเองด้วยนะครับ และผู้ได้รับก็ดังกล่าวมาใน7ข้อนั้นนะครับ จะเป็นผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ท่านก็กล่าวถึงนะการอุทิศก็หมายถึง ยกให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้เรียกว่าการ ให้ส่วนบุญ สรุปก็คือการอุทิศส่วนบุญนี้ เราผู้ให้ก็ได้รับ นะครับ ในข้อที่6นั้นนะครับ ส่วนผู้ที่เราอุทิศไปก็ได้รับ เรียกว่าเป็นการทำบุญ สองชั้นก็ว่าได้นะครับ คือได้ทั้งเราได้ทั้งผู้อื่นด้วย อันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะครับเมื่อเราได้ทำคุณงามความดีทางกายวาจาใจแล้ว เราเรียกว่าแผ่เมตตาก็ดีนะครับหรืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็ดี การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ถ้าเราแผ่เมตตาเราก็กรวดน้ำได้นะครับ หรือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเราก็กรวดน้ำนะครับมีประวัติมาตั้งแต่ครั้ง พระพุทธกาลนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์นั่นน่ะ ให้พรแก่ ชาวบ้านหรือพระราชาพระมหากษัตริย์ที่ได้มาทำบุญศีลทานในวัด ในศาสนาของพระพุทธองค์ ในสมัยนั้นพระเจ้า เจ้าเมืองต่างๆก็จะทำ พิธีหลั่งทักษิโณทกนั่นเอง แปลง่ายๆก็คือการหยาดน้ำนั่นเองหลั่งทักษิโณทก คือการหยาดน้ำในขณะที่พระพุทธองค์หรือพระสงฆ์ให้พรนั่นเองนะครับ การหยาดน้ำเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเครื่องหมาย ในการ เสียสละ นะครับไม่ใช่ว่าหยาดเทลงไปมันจะมีความหมายว่า น้ำที่เทลงไปเนี่ยมันขาดจากเราไปแล้ว สิ่งที่เรามีและให้ผู้อื่นไปนั้นน่ะมันก็ขาดจากเราไปแล้ว หมายถึงไม่ได้เสียดายไม่ได้หวงแหน ไม่เป็นของเราแล้วเป็นของผู้อื่นเราให้ไปแล้วนั่นเอง ในความหมายของการ หยาดน้ำนะครับ คือน้อมใจเข้าไปในน้ำใช่ไหมล่ะ แล้วก็ให้ระลึกถึงบุญที่เราทำนั่นน่ะ แล้วก็ยังที่กล่าวมานะวาจาก็เปล่งออกไปใจก็มโนมยิทธิคือนึกไปเป็นมโนภาพออกไป นั่นน่ะ ก็จะสำเร็จด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพร้อมบริบูรณ์ เพราะหยาดน้ำเนี่ยหมายถึงการสละน้ำที่มันหล่นลงไปในดินแล้วซึมหายไปนั้นน่ะไม่สามารถกลับคืนมาในแก้วนี้ได้ชั้นใด บุญที่เราให้ไปแล้วนั่นน่ะ ก็คือให้โดยการขาดไม่ได้เสียดาย นั่นเองหมายถึงไม่ได้ให้ยืมคือให้ไปไม่ได้เสียดายสิ้นสุดกับเราไปแล้วเป็นของผู้อื่นไปแล้ว นั่นคือความหมายที่แท้จริงของการหยาดน้ำนะครับ เมื่อเราทำสมบูรณ์แบบทั้งกายกรรมอ่อน น้อมถ่อมตนวจีกรรมเปล่งออกไปใจนึกน้อม มโนมยิทธิออกไปนึกเป็นภาพออกไปจะอุทิศหาใคร ใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็หยาดน้ำลงไปนั้นหมายถึงทานที่เราให้นั้นไม่ได้เสียดายมันขาดออกจากแก้วไปแล้วน้ำนั่นน่ะ ก็เหมือนจากบุญที่เราอุทิศไปแล้วนั่นน่ะเราไม่ได้เสียดาย มันตกไปเป็นของผู้อื่นแล้วนั่นน่ะ นั่นแหละจึงว่าการให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่แท้จริง ก็จะเกิดเป็นบุญสนองตอบเรามาก็คือโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอิจฉาริษยาของเราก็จะเบาบางลง นั่นเองเรียกว่าเป็นบุญกุศลในตัวเราด้วย อันนี้บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และขอให้ท่านผู้ฟังรวยบุญ รวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ